สวัสดีค่ะ คลิปยาววันนี้นะคะ มาเสนอเจ้านิสสันมาร์ชอีโก้คาร์กันบ้างเลยนะคะ พี่ๆคนใดที่มองหาเจ้านิสสันมาร์ชอยู่นะคะพี่ตองก็จัดรถมาใหม่ให้พี่ๆกันเลยนะคะ คันด้านหน้าตองเลย ปี สองพันสิบเก้า เนาะเลขไมล์แค่ หกหมื่น นะคะพี่จ๋าป้ายแดงอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าบาทเนาะวันนี้ต้องขายแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคันนี้นะคะน้องไม่ใช่สีดำเนาะน้องเป็นสีดำประกายม่วงนะคะพี่จ๋าน้องไม่ได้ออกแบบดำแบบทึบไปเลยนะน้องจะมีความประกายม่วงมานะเดี๋ยววันนี้ต้องพารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในกันเลยนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะสนใจเจ้านิสสันมาร์ชผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทคันนี้นะโทรหาตองได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะเบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้เลยนะนี่เลยนะคะเดี๋ยววันนี้มารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้พี่ๆดูกันเลยนะมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะฉายาน้องนะคะก็คือสาวน้อยตาโตนั่นเองนะทำไมเขาถึงเรียกว่าสาวน้อยตาโตใช่ไหมก็เพราะว่านะคะน้องนะคะมีไฟที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสองดวงนะไฟของน้องนะคะจะใหญ่มากนะคะนี่เลยน่ารักคิคุอนุเนะไปอีกเนาะตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะคะเวลาสตาร์ทเครื่องจะสวยมากๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะมาพร้อมกับช่องระบายลมนะโลโก้นิสสันด้านหน้าเลยนะคะนี่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่าตัวสีรถเป็นแบบไหนเนาะน้องออกแบบดำประกายม่วงนิดนึงนะพี่พี่จ๋าสีเดิมโรงงานเลยนะคะนี่อ่ะมาในส่วนของด้านข้างกันก่อนเลยตัวนี้ได้ล้ออัลลอยแบบเดิมโรงงานเลยนะล้อนะคะตัวยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งสี่ นะคันนี้นะคะจะได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เนาะนี่เลยนะคะล้ออัลลอยเดิมๆไปแต่งแม็กก็สวยนะเดิมๆก็สวยแล้วนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างเนาะพี่ๆเนาะตัวนี้ค่ะตัวกระจกนะคะน้องจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสังเกตไหม นี่เลยกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะเบ้ามือด้ามจับค่ะน้องเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันเลยเนาะเดี๋ยวต้องรีวิวด้านในให้ดูนิดนึง ด้านในนะคะตัวกระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วเนาะตัวนี้นะคะปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้พี่ๆดูนิดนึง อ่านี่เลยนะคะกระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะก่อนจะเข้าด้านในนะคะมาดูตรงหัวน็อตต่างๆด้านข้างกันก่อนเลยเนาะ นี่ แกะเม็ดอาร์คค่ะพี่ๆดูกันก่อน อ่ะ แวะมาดูเม็ดอาร์คตรงบานประตูของขอบรถหน่อยเนาะนี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกลมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ บานประตูไม่มีการชนการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยเนาะพี่ๆเนาะนี่เลยนะคะ แกะให้ดูได้ทุกบานเลยนะคะพี่จ๋าของต้องนะคะคัดแต่รถเกรด เอ มาให้พี่ๆแล้วเนาะใครที่สนใจอยู่นะคะ บอกเลยเจ้าคันนี้นะคะ สวยมากผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในของน้องนิดนึงนะคะพี่ๆจ๋าเข้ามาดูด้านในหน่อยสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลย อ่ะ นี่เลยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ น้องนะคะจะเป็นแอร์แบบหมุนปรับ สามร้อยหกสิบ องศาได้แบบนี้เลยคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะตรงนี้นะคะก็เป็นที่ปรับแอร์พัดลมต่างๆเนาะนี่เราก็เลือกได้นะคะว่าอยากให้แอร์ไปตรงไหนนะ นี่นะคะเป็นหน้าจอวิทยุนะคะ ตอนนี้ก็ เปิดใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน เออ เปิดก่อน ตอนนี้เรากด ต้องกด เอฟ เอ็ม สิ หรือว่า เอ เอ็ม อ่ะ นี่นี่นี่ ทำไงอ่ะ ตอนนี้ใส่แผ่น ตอนนี้ ต้องกด เอฟ เอ็ม นะคะ เออ เราไม่ได้เปิดเสียงนะคะเมื่อกี้ โอเค นี่ ตัวนี้เป็นตรงนี้จะเป็นที่เลื่อนช่อง อ่ะ โอเค เสียงยังดังฟังชัดอยู่นะคะพี่พี่จ๋า ตอนนี้ก็มาพร้อมกับช่องวางแก้วสองช่องเนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้อีกหนึ่งช่อง ตอนด้านในนะคะน้องจะเป็นเบาะผ้าเนาะ ตรงลายนะคะ จะปักด้วยลวดลายนะคะ นี่เลย เบาะผ้าสีดำปักด้วยลวดลายเนาะ มาดูนะคะม่านนะคะนี่ ม่านก็คือยังไม่แกะซีลเลยเนาะ ด้านฝั่งคนขับจะมีกระจกให้ด้วยนะ ไฟนะคะก็ใช้งานได้ตามปกติ ตัวนี้ไม่มีรอยยันรอยเลอะเลยนะคะ ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ก็นี่นะคะ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยก็มีนะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ น้องเล็กอีโก้คาร์ของเราตัวนี้ช่วยในการประหยัดน้ำมันได้ดีสุดๆเลยเนาะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นบ้างดีกว่า น้องนะคะมาพร้อมกับพวงกุญแจรีโมทหนึ่งดอกเนาะ ตัวนี้นะคะถ้ามีกุญแจสำรองมาให้น้องก็จะใส่มาให้นะคะ แต่คันนี้ไม่มีเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปตรงอื่นกันหน่อย ตัวนี้นะคะเป็นฝาถังน้ำมัน แล้วก็ฝากระโปรงนี่ เปิดจากด้านในนะคะ มากันต่อนะคะในห้องผู้โดยสารด้านหลังของด้านคนขับกันบ้างเลยเนาะ นี่เลย เปิดเข้ามาเปิดออกมานะคะด้านในนะกว้างขวางมากๆเลยนะคะพี่จ๋านี่นะ เออมามาดูตรงเม็ดอาร์คนะคะด้านหลังกันหน่อย แกะด้านหน้าให้ดูแล้วแกะด้านหลังให้ดูหน่อยนี่ บอกเลยนะคะว่าเป็นโครงสร้างเดิมทั้งคันเนาะรับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะตรวจเจอนี่คือรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยอ่ะนี่คือสภาพน้องรอบคันนะคะไว้มาดูด้านหลังหน่อยนี่เลยนะคะด้านหลังของน้องน้องเป็นอีโก้คาร์ห้าประตูนะด้านหลังก็จะมีในส่วนของมาร์ทอยู่นะคะโลโก้นิสสันเนาะเปิดด้านหลังดูหน่อย นี่เลยนะคะเปิดด้านในนะคะมองเข้าไปเนาะนี่ทะลุไปเลยอ่ามาดูตรงหัวน็อตต่างๆนะคะตรงนี้เลยนะหัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีรอยขันรอยขยับเลยนะคะพี่จ๋าแล้วก็จะมีแผ่นด้านบนมาให้นะอ่ามาดูตรงห้องเก็บสัมภาระหน่อยตัวนี้นะคะมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมาให้พร้อมเลยนะพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นก่อน นี่นะคะมาดูตรงหัวมุมต่างๆนะคะตรงขอบต่างๆนะคะซีลเดิมนะคะ นี่เลยนะคะไปเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านด้านในอีกด้านหนึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์เบนซินรองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะมีปุ่ม มีปุ่มล็อกเด็กมานะคะนี่ น้องจะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่ที่ประตูด้านซ้ายเนาะ อ่ะมากันต่อเลยแวะมาดูแม่อาร์คฝั่งนี้บ้างนะคะนี่เลยแม่อาร์คฝั่งนี้ก็คือบอกเลยนะคะตองมั่นใจว่ารถของตองนะคะมีคุณภาพนะคะแล้วก็รถดีรถสวยอย่างแน่นอนนะนี่นะคะก็เป็นด้านในเนาะเข็มขัด belt ก็คือมีมาให้นะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะอ่ะ บานนี้บ้างดีกว่า ฝั่งด้านข้างคนขับเนาะนี่เลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะนี่ไม่มีรอยขันเลยนะคะพี่จ๋ารถโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้ทั้งคันนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วเนาะ ตรวจเจอนี่รับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย เข้ามาด้านในหน่อยตอนนี้จะมี โอ้ย ที่หัวแปลงชาร์จไฟนะสิบสองโวลต์หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะคะอยู่ฝั่งเก้าอี้นะคะของฝั่งด้านข้างคนขับเนาะนี่เลยอุปกรณ์คู่มือแม่แรงอุปกรณ์คู่มือต่างๆนะคะก็อยู่ในเก๊ะหน้ารถแล้วเนาะ คันนี้ก็มีคู่มือมาให้เรียบร้อยเลยนะคะปกติบางคันก็ไม่ได้มีคู่มือมาเนาะพี่ๆเนาะนี่เลยนะคะ นี่วิทยุก็คือใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวต้องพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องของน้องคันนี้กันบ้างเลยนะ ด้านหน้านะคะก็คือแบบนั่งนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะอีโก้คาร์นะคะ ถ้าใครแบบอยากได้ไปรับส่งลูกโรงเรียนอย่างเงี้ย หรือว่าเออไม่ได้ต้องการจะวิ่งทางไกลนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นรถเล็กนะคะ ขับง่ายนะคะ หาที่จอดก็ง่ายเนาะพี่ๆเนาะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าไม่แค่ เออไม่แค่ หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นเนาะ และที่สำคัญได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ตัวนี้ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ คุ้มสุดๆเลย ผู้หญิงขับก็ได้ ผู้ชายขับก็ได้เนาะพี่เนาะ รถดีรถสวยและมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ เลือกซื้อรถมือสองนะคะ ต้องเป็นเสรีไทยรถสวยเท่านั้น เพราะมีวารันตีหลังการขายค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้เนาะ สำหรับคันนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะ วารันตีให้นะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปีด้วยกันเลยนะพี่จ๋าโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้เนาะไปไปดูห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะ นี่ก็คือสภาพรอบคันของน้องอีโก้คาร์นะคะ นี่เลยนะคะ ภาษีนะคะก็คือเป็นปี หกแปด แล้วเนาะรถทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจรถนะคะ จากบริษัทติเชอร์นะคะ จากเยอรมันนะคะ ตรวจให้นะคะมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีจาก Google Inspection อีก สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยนะคะ อันนี้นะคะเรารับประกันให้เลยนะคะ บอกเลยได้ ห้า ดาวทุกคันอย่างแน่นอนนะคะพี่จ๋าเสื้อต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องพามาชมห้องเครื่องของน้องอีโก้คาร์คันนี้กันบ้างเลยดีกว่านะ ว่ารถปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับเครื่องยนต์ พันสองร้อย เนี่ย เอ่อเครื่องยนต์ของน้องจะเป็นแบบไหนเนาะนี่มาชมพร้อมๆกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าเปิดห้องเครื่องให้ชมกันแบบจริงใจไม่จริงโจ้กันเลยเนาะมาเลยจ้า เปิดออกมาแล้วนะคะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้เนาะเจ้านิสสันมาร์ชนะคะพี่จ๋านี่เลยนะมา มาดูหัวน็อตด้านในก่อนเลย นี่เลยนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะตัวนี้นะแผ่นมอก็ก็คือยังมีอยู่นะคะ มาดูตรงซีลหน่อย เออ นี่ก่อนลงไปก็ยังมีรอยบุ๋มของเล็บอยู่นะคะ น้องไม่ได้มีรอยขันเนาะพี่ๆเนาะตามสภาพเลย นี่ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะแผ่นเพจนะคะก็มีให้นะคะแผ่นเพจอยู่ที่หน้าห้องเครื่องเลยนะ นี่เลคัสซี่นะคะ ไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะแผ่นเพจเลคัสซี่นะไม่มีการตัดต่อนะคะห้องเครื่องเดิมหัวน็อตเดิมนะคะตอนนี้ไม่มีฝาครอบเครื่องให้นะคะเครื่องยนต์พันสองของเจ้านิสสันก็ประมาณนี้เลยหม้อแบตใช้งานได้ตามปกติเลยนะห้องเครื่องเนี่ยจุดแต้มสีก็คือยังมีให้ดูอยู่เลยนะคะพี่จ๋า บอกเลยนะ ใครได้เจ้าคันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดๆเลยพี่ๆจ๋าเพราะว่าน้องนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ถ้าพูดถึงอีโก้คาร์เนาะเครื่องยนต์พันสองนี่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะพี่ๆเนาะรุ่นอื่นก็คือแบบเทียบไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องก็คือตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่จ๋า แล้วก็ยังมีรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้ที่ต้องบอกไปเลยนะ มี warranty หลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานถึง สอง ปีด้วยกันเลยนะคะ ใครที่สนใจเจ้าเอ่อนิสสันคันนี้อยู่นะคะพี่จ๋าบอกเลยต้องรีบจับจองเข้ามาแล้วเนาะนี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะคะพี่จ๋า ปิดฝากระโปรงกันก่อนเลย ปึ๊บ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  วันนี้ต้องถือกล้องเองนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ เจ้านิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำสเปคน้องกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า เนาะเลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน นะคะ ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะพี่จ๋าประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำซื้อคนเดียวได้สบายเลยนะคันนี้นะฐานเงินเดือนหนึ่งหมื่นนี่ซื้อคนเดียวได้สบายเลยพี่พี่จ๋าหากใครที่ชื่นชอบเจ้านิสสันคันนี้อยู่นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครที่สนใจและอยากจะเข้ามาดูรถของจริงนะ เข้ามาได้เลยที่เต็นท์รถเสรีไทยรถสวยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ หรือถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาค่ะ เบอร์น้องตองนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ เบอร์นี้ add ไลน์นะคะ ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวต้องส่งรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่ๆเนาะ บอกเลยนะคะ ใครนะคะที่แบบมั่นใจในรถยนต์มือสองนะคะ ต้องมาซื้อกับน้องตองแล้วนะ ของตองนะคะมีถึง สี่ สาขาด้วยกันเลย กรุงเทพนะคะ บุรีรัมย์และสุราษฎร์สองสาขาเลยนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ ไม่สะดวกมาค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เลือกซื้อรถมือสองกับเสรีไทยนะคะ บอกเลยเปิดใจสักครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ได้รถสวยตรงปกนะคะ และก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าคลิปหน้านะคะ อยากให้น้องรีวิวรุ่นไหนนะคะ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะนี่นะคะรถนี้ให้เลือกเยอะมากนะคะ นี่แอบแอบไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ๆค่ะ